ตอนนี้เราอยู่กับน้องสองคนนะครับ ซึ่งเป็นสาวไทยใหญ่กับสาวปะโอ เรามารู้จักน้องสองคนกัน น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อดาราค่ะ ดาราค่ะ
ดารา <laughs> น้องปะโอชื่ออะไร
ชื่อดาวเรืองค่ะ
ดาวเรืองนะ สวัสดีภาษาไทยใหญ่เรียกว่า
ไม่สูงค่า
ไม่สูงค่า อ๋อ แล้วภาษาปะโอล่ะ
ไม่มีเสียงก็แค่แบบไหว้เฉยๆ แบบนี้ค่ะ
อ๋อ แบบนี้นะครับ ถ้าแบบว่ากินข้าวหรือยัง อ่ะ โอก่อน
อามเล่นถือเดน
ข้าวยัง ภาษาไทยใหญ่เรียกว่า
กินข้าวแน่อ๋อ
อ๋อ ว่าไปเที่ยว
ต้องก็แลแน่เนี่ย
อะไร อ๋อ ถ้าไปเที่ยวภาษาปะโอแล้ว
เลยแล่ตาแน่
ถ้าบอกว่าฉันสวย
เคยตะเร
แล้วฉันสวย
แคมหนาแน่อ๋อ
อ๋อ แคมหนาเนี่ยเนาะ สมมติว่าถ้าชมพี่ว่าพี่หล่อจังเนี่ย
ปีฮังลีเนี่ยอ๋อ
โอ้ย ถ้าพี่หล่อจังภาษาปะโอแล้ว
เวโขตะเรนา
โอ้ย ขอบคุณครับ โอ้ย ชมกันเลยเนี่ย ถ้าจะบอกว่าพี่มีแฟนหรือยังเนี่ย
ปีต้องมีจูแน่เนี่ย
โอ้ แล้วภาษาปะโอแล้ว
เวโขต้องเอาถือวังมูแน่
โอ้ พี่ยังไม่มีนะครับ พี่ยังไม่มีนะครับ ขอเป็นแฟนได้ไหม อย่างเงี้ย
ต้องเป็นแฟนปีลายแน่เนี่ยอ๋อ
อ๋อ ภาษาปะโอแล้วครับ
กุยถวาเออ เวโขวังมูต้องละแน่
โอ้ ได้ครับ ได้ครับ โอ้ เป็นเลยนะ
ฮะ สูหังก็มาไกลว่ามีแฟนไหนฮะ
อะไร อะไร มาไหน มาไหน เจ็บหนา เจ็บหนา เจ็บหนา